สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำเรื่องการเปลี่ยนหมึกของตัวยี่ห้อ Artifact นะครับ ตัวนี้เป็น Artifact รุ่น Europa นะครับ หมึกจะเป็นหมึกลูกลื่นนะครับ หรือเป็นภาษาไทยเรียกว่า ballpen นะครับ เราก็หมุนแบบนี้วิธีการเปลี่ยนคือหมุนตัว body ออกมานะครับ แล้วเราหมุนไปนิดนึงนะครับ หมุนสุดนะครับ ก็จะเจอ ไส้ปากกานะครับ ไส้ปากกาตัวนี้นะครับเป็นไซส์มาตรฐานนะครับ ของหมึกปากกานะครับ ยี่ห้อ Artifact นะครับ ขนาด N นะครับ แล้วก็ที่สำคัญ อันนี้ Made in เยอรมนีนะครับ แต่ว่าอันนี้ไม่ได้เขียนไว้มันแล้วแต่โรงงานผลิตนะครับ แต่ว่าบางล็อตก็เขียนว่า Made in เยอรมนีนะครับ ก็ ตัวนี้นะครับจะมีสปริงสังเกตไหมครับ ตัวนี้สปริงถ้าเป็นลูกลื่นนะส่วนมากจะมีสปริงเพราะว่าเขาจะให้ลูกลื่นหมุนกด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 สิ่งที่ต้องระวังนะครับ เวลาใส่นะครับ ใส่สปริงให้ถูกด้านนะครับ แล้วก็สังเกตไหมครับ แล้วอย่าใส่ให้มันหักสปริงหักตรงนี้นะครับ ต้องสปริงเสียบเข้าไปพอดีเป๊ะเลยนะครับ ลงล็อกนะครับ แล้วก็วิธีสังเกตใส่ปากกาปุ๊บ เราก็จะกดกดเข้าไปดูนิดนึงว่าใช้งานได้นะครับ นี่วิธีใส่ปากกาเสร็จนี่เขาเรียกว่าลูกลื่นส่วนมากจะเป็นแบบนี้นะครับ ยกเว้นพวก rollerball นะครับ rollerball ก็คือหมึกประเภทไหน ก็คือหมึกประเภทแบบนี้ครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูของ Artifact ตัวนี้ของ Artifact ก็ได้นะครับ อ่ะ ตัวนี้เป็นหมึก ballpen เหมือนกันครับ เห็นไหมครับ มันเขียนว่า Made in Germany ครับ แล้วแต่ล็อตเนี่ยบางมันจะ Made in Germany ชัดเจนเลยนะครับนี่ครับ เนี่ยครับคือนี่คือลูกลื่นนะครับ เหมือนกันนะครับ แต่ว่าคนละล็อตล็อตคนละล็อตกันนะครับ ก็จะเป็น Made in Germany ชัดเจนนะครับ นี่จะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเป็นหมึก rollerball นี่คือแบบนี้เขาเรียกหมึก rollerball ครับตัวนี้เป็นของหมึก Parker ครับหัวก็จะเป็นเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับ นี่คือหมึก ballpen นะครับ ก็คือลูกลื่น ตัวนี้คือหมึก rollerball ครับ หรือ RB ครับ ก็จะเป็นหมึก Made in France นะครับถ้าเป็นของ parker จะ Made in France นะครับ ก็เราก็ใส่ตรงล็อกนะครับ ตรงร่องให้ถูก แล้วก็หมุนเข้าไปข้างในนะครับ หมุนเข้าไปข้างในปุ๊บนะแล้วเราก็จะเขียนได้เรียบร้อยนะครับ ก็ สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ เราก็หมุนเนี่ยวิธีการใช้งานปากกาลูกลื่นนะครับ ก็คือ ผมซูมออกไปนิดนึงก่อนวิธีใช้งานปากกาลูกลื่นก็คือหมุนออกหมุนไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงหัวนะครับ วิธีการเขียนนะครับ ผมก็จะลองที่ปากกานิดนึงนะครับ ทีนี้เป็น อ่ะนี่นะครับ มันจะมีไส้เทียนนี่ของใหม่หมึกใหม่ครับ จะมีไส้เทียนปิดปอกไว้กันระเหยออกนะครับ วิธีใช้ปากกาเราก็กดแบบนี้ครับ888ตัวนี้ได้หมึกสีน้ำเงินนะครับผมลืมบอกไปวิธีการดูหมึกนะครับว่า หมึกสีอะไรครับ จะดูที่ตรงไหนอ่ะนี่ จะดูที่ตรงหัวครับอ่ะแบบนี้คือหมึกสีน้ำเงินนะครับ แต่ถ้าหมึกสีดำเป็นยังไง ถ้าเป็นลูกลื่นของArtifact เหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีดำ อ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูนิดนึงนะครับ ตรงนี้คือสีดำ อันนี้คือสีน้ำเงินนะครับ เห็นไหมครับ เหมือนกันนะครับ คือไซส์เท่ากันนะครับ เป็นรุ่นเดียวกันคือ refill 9,000 นะครับ บางอันมาแล้วแต่บางอันเขาเขียนเยอรมนีไม่เขียนเยอรมนีก็ส่วนอันสีดำนี่เขียนว่าเยอรมนีนะครับอ่ะ เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนสีดำให้ดูนะครับว่าสมมุติสีดำปุ๊บแล้วเราเขียนยังไงนะครับอ่ะวิธีใส่ก็ใส่เหมือนเดิมครับ ใส่ปอกกับปากกานี้ แล้วก็ใส่เข้าไปแบบนี้หมุนหมุนเข้าไปนะครับอ่ะ หมุนเข้าไปตรงนี้นะครับอ่ะ หมุนเข้าไปเสร็จตรงนี้คือลงล็อกนะครับ ลงล็อกเสร็จเราก็จะลองเขียนดูด้านหลังนะครับ เมื่อกี้เราทดสอบหมึกสีน้ำเงินแล้ว คราวนี้ทดสอบหมึกสีดำนะครับนี่เห็นไหมครับหมึกสีดำหมึกจะสวยนะครับ แล้วก็เขียนลื่นนะครับ เพราะว่าเป็นของ Made in เยอรมนีครับคราวนี้นั้นก็ ใครมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องปากกาเรื่องเติมหมึกเรื่องอะไรนะครับ ก็ส่งมาที่ใต้กระทู้ให้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะตอบคำถามให้นะครับ ก็นี้วิธีการใส่ผมว่าใส่หมึกคืนครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นหมึกสีน้ำเงินนะครับโอเคนะครับ ก็ มีอะไรก็ตอบใต้กระทู้ได้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ นี่คือกล่องนะครับ เราเก็บให้เรียบร้อยเวลาใช้งานเราเก็บเข้ากล่องเรียบร้อยนะครับ นี่กล่องมีฝาปิดด้วยนี่คือ Artifact Europa นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งเตือนได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ